เรียนรู้ร่วมกันมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนเรื่องศิลปะกันนะฮะ โอ้มีคนเห็นภูเขาด้วย เห็นน้ำด้วยใช่ไหมครับ เห็นเมฆเห็นเมฆ มีอะไรอีกครับ
แม่โก้เป็นคุณแม่นะคะของน้องมิกกี้นะคะหรือว่าเด็กชายณภัทรนาเหนือนะคะวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมดีๆของสสสนะคะนี่มีกิจกรรมตรงนี้เพื่อคนพิเศษนะคะแล้วก่อนหน้านี้น้องได้รับยาก็คือหลายโดสด้วยกันเกี่ยวกับการรักษาโรคออทิสติกท้ายที่สุดแล้วค่ะสิ่งที่ตอบโจทย์ของน้องมิกกี้ตอนนี้ก็คือศิลปะค่ะศิลปะเข้ามามีบทบาทในการบำบัดโรคออทิสติกของน้องนะคะแล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีค่ะ
น้องมันหมี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นผู้พิการประเภทที่มีความบกพร่องด้านการเคลื่อนไหวหรือการเคลื่อนที่นะคะจริงๆแล้วนะคะน้องเนี่ยโดยกำเนิดอ่ะไม่ได้เป็นผู้พิการนะคะน้องเป็นปกติเลยนะคะแล้วน้องก็ประสบอุบัติเหตุนะคะจนกระทั่งทำให้น้องไม่สามารถที่จะใช้ร่างกายได้ปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเราเจอโครงการนี้ที่ทางสสสจัดนะคะซึ่งเป็นโครงการศิลปะบำบัดนั้นนะคะเราก็มีความสนใจเลยนะคะเนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่หนึ่งเลยนะคะหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการนะคะสนับสนุนให้กับผู้พิการมีพื้นที่ในการแสดงออกนะคะ
ถ้าพูดถึงสังคมนะคะกับเด็กพิเศษหรือเด็กออทิสติกนะคะแน่นอนค่ะน้องมีปัญหาแล้วก็บกพร่องนะคะในเรื่องของสังคมแต่ถ้าสังคมนะคะเปิดกว้างนะคะเดินเข้าไปหาเขานะคะเด็กออทิสติกเขาไม่ใช่อยากไม่ไม่มีสังคมเขาไม่ใช่ไม่อยากไม่มีเพื่อนนะคะแต่เขาต้องการคนที่จะเข้าใจเขาแล้วเดินก้าวไปหาเขาเท่านั้นเองค่ะ
ผมก็เลยมาเรียนศิลปะทางด้านดูแลจิตใจครับผมให้สงบสติอารมณ์ครับผม ดีใจครับผมที่ทางสส สสให้โอกาส สำหรับคนพิการและแสดงวาดรูปออกมาว่าแต่ละคนคิดสร้างสรรค์ยังไงในการศิลปะครับผมวาดรูปความเท่าเทียมการทางสังคมทางสังคมครับ
หยุดท่อเธอว่ารูปปาสีกลับมาซ้อมเต้นกวดเพลงตีต้ามโนโตลาลาบาย
สำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะที่เพิ่งรู้นะคะหรือเพิ่งทราบว่าลูกตัวเองเป็นเด็กพิเศษหรือเด็กออทิสติกนะคะอย่าตกใจนะคะออทิสติกนะคะถ้าเรารักนะคะเลี้ยงเขาด้วยความรักเลี้ยงด้วยความเข้าใจนะคะเข้าถึงในหัวใจเขานะคะเรื่องนี้ไม่ยากนะคะที่ควรจะทำได้เพราะแม่โก้ก็เป็นแม่ที่ไม่เคยรู้จักคำว่าออทิสติกมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อันดับแรกตั้งสติยอมรับเข้าใจนะคะแล้วพาลูกไปต่อนะคะโลกนี้ไม่ยากจริงๆค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่โศกเศร้าเสียใจหรือว่าทุกข์ตรมใดๆนะคะก็ขอให้ระลึกถึงอยู่เสมอนะคะว่าโลกใบนี้มันยังคงหมุนได้ด้วยการเกื้อกูลและความรักจากคนรอบตัวเสมอนะคะคุณแม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ช่วยกันส่งพลังบวกให้คุณแม่เช่นเดียวกันค่ะ
แม่โก้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะโครงการดีๆจากสสสนะคะและไม่อยากให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะอยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะต่อไปอีกเรื่อยๆไปเลยค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะ